สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆของการสร้างฮอร์ครักซ์ อำนาจของฮอร์ครักซ์ การทำลายและผลข้างเคียงต่างๆ มาติดตามฟังกันได้เลยค่ะ ฮอร์ครักซ์เป็นหนึ่งในวัตถุศาสตร์มืดที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุด เรื่องราวและข้อมูลเกี่ยวกับฮอร์ครักซ์นั้นมีบางส่วนที่ถูกเก็บไว้ในห้องสมุดของฮอกวอตส์ ซึ่งปัจจุบันหนังสือที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสันนิษฐานว่าได้นำกลับคืนสู่ฮอกวอตส์แล้ว หลังจากที่เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ได้เรียกมันมาจากห้องพักอาจารย์ใหญ่ของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ การสร้างฮอร์ครักซ์ ผู้ที่คิดค้นการสร้างฮอร์ครักซ์ขึ้นคนแรก คือพ่อมดศาสตร์มืดนามว่าเฮอร์โปผู้ชั่วร้าย นอกจากนี้ยังเป็นคนแรกที่ค้นพบการให้กำเนิดบาซิลิส และเป็นคนที่พูดภาษาพาเซลได้ ฮอร์ครักซ์เป็นวัตถุเวทมนต์ศาสตร์มืดที่สร้างความเสียหายให้ทั้งผู้สร้างและผู้ครอบครอง เนื่องจากภายในฮอร์ครักซ์นั้น คือชิ้นส่วนวิญญาณที่ถูกแยก แบ่ง และฉีกออกจากร่างกาย ซึ่งเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนและละเมิดธรรมชาติ เพื่อให้ตนเองเป็นอมตะ ในสภาวะของสิ่งที่แทบไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นวิญญาณ ผู้สร้างฮอร์ครักซ์จึงใช้เวทมนต์หลากหลายรูปแบบ ให้มากพอที่จะมั่นใจได้ว่าเสี้ยววิญญาณในนั้นจะอยู่รอดปลอดภัย หนึ่งในหนังสือที่ถูกพูดถึงฮอร์ครักซ์ก็คือ ความลับของศาสตร์มืดที่สุด ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่ได้เรียกมาจากห้องทำงานของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ ในหนังสือระบุวิธีการสร้างฮอร์ครักซ์โดยละเอียด ซึ่งทอม มาโวโล ริดเดิล หรือวอลเดอมอร์ได้ศึกษามาจากหนังสือเล่มดังกล่าว และเขาได้หลอกล่อเอาข้อมูลมาจากสลักฮอร์น เพื่อพิจารณาถึงหลักการในแนวคิดของเขา ที่จะทำฮอร์ครักซ์ทั้งหมด 7 ชิ้น โดยในหนังสือเล่มนี้ยังบอกอีกว่าการฉีกวิญญาณออกไป วิญญาณที่เหลืออยู่จะไม่มั่นคงเลย แต่นั่นหมายถึงการทำฮอร์ครักซ์เพียงแค่ชิ้นเดียว การแยกวิญญาณเพื่อใส่ไว้ในวัตถุที่จะใช้เป็นฮอร์ครักซ์จะต้องทำการฆาตกรรม เพราะการฆ่ามีผลทำให้วิญญาณฉีกขาด เมื่อมันฉีกขาดออกแล้ว จึงใช้คาถาเฉพาะในการห่อหุ้มวิญญาณส่วนที่ฉีกขาดนั้นเอาไว้ แล้วบรรจุลงในภาชนะที่จะใช้เป็นฮอร์ครักซ์ ที่อยู่อาศัยของชิ้นส่วนวิญญาณจึงเป็นได้ทั้งวัตถุสิ่งของจนไปถึงสิ่งมีชีวิต แต่การใช้สิ่งมีชีวิตมีความเสี่ยงอย่างมากที่วิญญาณจะถูกทำลาย ในการแยกชิ้นส่วนหนึ่งครั้งจะส่งผลให้เกิดความผิดปกติบางอย่างในความเป็นมนุษย์ของผู้สร้างฮอร์ครักซ์ขึ้นมา เปลี่ยนแปลงไปและถดถอยจากความเป็นมนุษย์ไปสู่ความชั่วร้ายที่กัดกินและแสดงออกทางกายภาพ ดังที่วอลเดอมอร์มีดวงตาที่เปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อแยกชิ้นส่วนวิญญาณ กระทั่งสูญเสียใบหน้าที่หล่อเหลาเป็นใบหน้าที่คล้ายงู หลังจากการแบ่งชิ้นส่วนวิญญาณออกถึง7ชิ้น ด้วยความหลงใหลในอำนาจศาสตร์มืดและเลวทรามเกินกว่าใครที่ไหนจะเท่าเทียมได้ เขาจึงตั้งใจอย่างยิ่งที่จะแบ่งวิญญาณให้มากพอที่เขาจะรู้สึกว่าปลอดภัย และยังหลงใหลในเวทมนต์ของเลข7อย่างมากอีกด้วย ซึ่งเท่าที่ดัมเบิลดอร์รู้ให้ข้อสรุปอย่างชัดเจนว่า เขาไม่เคยรู้หรือพบหลักฐานที่ใด ที่ระบุว่ามีพ่อมดแม่มดที่สามารถสร้างฮอร์ครักซ์ได้มากกว่า1ชิ้น หรือแยกวิญญาณมากกว่า2ส่วน เพราะโวลเดอมอร์แยกชิ้นส่วนวิญญาณเกินกว่าปกติ ทำให้เศษวิญญาณของเขาที่อยู่ในตัวแฮร์รี่ ปรากฏเป็นร่างน่าเกลียดน่ากลัวที่สาหัสเกินจะเยียวยา เป็นเศษวิญญาณที่กำลังจะตายไปในรูปร่างคล้ายเด็กที่เปลือยเปล่า ผิวแดงสดและถลอกปอกเปิก เหมือนถูกถลกหนังออกไป เป็นสิ่งที่ห่างไกลเกินกว่าจะช่วยเหลือและเยียวยาได้ ไม่มีข้อมูลปรากฏหรือระบุว่าโวลเดอมอร์สามารถเปลี่ยนสภาพจากวิญญาณของตนเอง ให้กลายเป็นร่างที่คล้ายทารกนี้ได้อย่างไร แต่สภาพสิ่งนี้ไม่ใช่ทั้งวิญญาณและมนุษย์ ไม่ได้แข็งแรงหรือคงสภาพได้นาน จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือและดูแลอย่างยิ่ง ดังที่เราเห็นได้จากการดูแลของหางหนอน ที่ต้องคอยดูแลโวลเดอมอร์และคอยรีดพิษจากนากินีให้เขาดื่ม เพื่อเยียวยาและให้คงสภาพนี้ได้มากพอ ต่อมาเมื่อต้องการเอาชิ้นส่วนวิญญาณที่แยกกลับไปคืน ชิ้นส่วนวิญญาณที่ถูกแยกออกไป สามารถนำกลับมารวมกันได้ แต่มันจะเจ็บปวดรวดร้าวและทรมานที่สุด นั่นก็คือต้องสำนึกผิด ต่อมา ฮอร์ครักซ์ชั่วคราว ควีเรลนั้นกลายเป็นฮอร์ครักซ์ชั่วคราวของโวลเดอมอร์ เขาไร้ซึ่งเรี่ยวแรงจากร่างกายที่พยายามต่อสู้กับสิ่งที่แข็งแกร่งกว่า เจ้าปีศาจร้ายที่อยู่ในตัวเขา ร่างกายของควีเรลเผาไหม้และพุพองอย่างเห็นได้ชัด ระหว่างที่เขาต่อสู้กับแฮร์รี่ เพราะพลังปกป้องของแม่แฮร์รี่ที่หลงเหลืออยู่ใต้ผิวหนัง ก่อนที่เธอจะสละชีวิตเพื่อเขา ร่างกายของโวลเดอมอร์และควีเรลที่ใช้ร่วมกันถูกไฟไหม้อย่างแสนสาหัส จากการที่สัมผัสแฮร์รี่ โวลเดอมอร์จึงหนีไปเพื่อรักษาร่างของเขาไว้ และทิ้งความเสียหายกับร่างของควีเรลที่อ่อนแอ เจ็บปวดและตายลงไปในที่สุด ความเสี่ยงอีกอย่างของการทำฮอร์ครักซ์คือ การรักษาวิญญาณของตนเองไม่ให้ถูกกระชากออกมาจากร่าง เพราะหากวิญญาณแยกออกจากร่าง วิญญาณนั้นจะไม่สามารถกลับคืนสภาพมีร่างกายได้ด้วยตนเอง จำเป็นต้องใช้ไม้กายสิทธิ์และความช่วยเหลือของผู้อื่น เมื่อวิญญาณต้นถูกกระชากออกจากร่าง ทำให้วิญญาณนั้นไร้ที่อยู่ ไม่สามารถเสกคาถาหรือทำอะไรได้ด้วยตนเอง วอลเดอมอร์ที่สูญสิ้นร่างกาย เหลือเพียงวิญญาณหลังจากถูกคาถาแห่งรักของแฮร์รี่สะท้อนเข้าใส่ เขาจึงพยายามรักษาวิญญาณของตนเองไว้ ด้วยการสิงสู่สิ่งมีชีวิตอื่น รวมถึงหนูและงู แต่การอาศัยร่างของสัตว์เหล่านั้นก็ทำให้พวกมันอายุสั้นลงไปด้วย ทำให้วิญญาณของวอลเดอมอร์ต้องเปลี่ยนภาชนะไปเรื่อยๆ เพื่อคงสภาพของตนเองไว้ให้ยาวนาน พอที่จะมีคนมาช่วยเหลือ ดังนั้นเห็นได้จากการที่วอลเดอมอร์หายไปหลบซ่อนอยู่ที่แอลเบเนีย นานแสนนานจนหางหนอนตามหาไม้กายสิทธิ์ของวอลเดอมอร์และออกตามรอยผ่านหนูตัวอื่นๆ จนพบเขา และชุบคืนร่างที่อ่อนกำลังเกินกว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ฮอร์ครักซ์ชั่วคราวนี้จึงไม่มีอำนาจใดๆ เป็นเพียงที่พักชั่วคราวให้วิญญาณของผู้ที่ทำฮอร์ครักซ์ ทั้งยังส่งผลร้ายแก่เจ้าของร่างที่ถูกสิงสู่อีกด้วย การสิงสู่เหล่านี้ก็เพื่อคงสภาพของวิญญาณ และมีอาหารหล่อเลี้ยงมากพอ เพื่อไม่ให้มันแตกสลายไป การอาศัยร่างของพ่อมดแม่มดนั้นมีประโยชน์มากกว่า เพราะสามารถควบคุมได้ มีอายุขัยยาวนานกว่า สามารถใช้เวทมนต์ได้ ทำอะไรได้มากกว่าสัตว์ ต่อมาอำนาจของฮอร์ครักซ์ เพราะฮอร์ครักซ์ได้รับการปกป้องและเสกคาถามากมายลงไป ทำให้การสัมผัสหรือใกล้ชิดฮอร์ครักซ์มีผลกระทบต่อผู้ที่อยู่ใกล้มัน รวมถึงวิญญาณที่อยู่ภายใน ก็มีความสามารถในตัวของมันเอง บทสนทนาระหว่างรอนกับเฮอร์ไมโอนี่ รอน เดี๋ยวก่อน วิญญาณในบันทึกนั่นพยายามจะครอบงำจินนี่ด้วยไม่ใช่หรือ มันทำได้ยังไงล่ะ เฮอร์ไมโอนี่ตอบ ระหว่างที่ร่างมนตราของมันยังไม่บุบสลาย วิญญาณข้างในก็จะแวบเข้าแวบออกจากคนบางคนได้ ถ้าพวกเขาใกล้ชิดกับวัตถุนั้นมากเกินไป ฉันไม่ได้หมายถึงถือมันนานๆหรืออะไรนะ ไม่จำเป็นต้องมีการสัมผัสเลย ฉันหมายถึงใกล้ชิดด้านอารมณ์น่ะ จินนี่เล่าทุกเรื่องในใจให้บันทึกฟัง เขาทำตัวเองให้อ่อนแออย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าใครรู้สึกรักใคร่หรือไว้ใจฮอร์ครักซ์มากเกินไป ก็จะเจอปัญหาแบบนี้แหละ อำนาจเด่นสุดของฮอร์ครักซ์คือความสามารถในการทำให้เหยื่ออ่อนแอลง ในด้านกายภาพเราเห็นได้ชัดถึงอำนาจเวทมนต์ที่เสกคุ้มครองวิญญาณไว้จากบาดแผลที่ดัมเบิลดอร์ได้รับ เมื่อพยายามสำรวจและทำลายแหวน นั่นทำให้เขาถูกคำสาปจนมือข้างหนึ่งของเขาแห้งลีบและดำเกรียม นอกจากแง่กายภาพแล้ว เรายังเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับจิตใจ และอารมณ์ของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดฮอร์ครักซ์ ทั้งกับตัวแฮร์รี่หรือรอนที่ล็อกเก็ตของสลิธีริน ซึ่งเป็นฮอร์ครักซ์ของโวลเดอมอร์ ทำให้ทั้งสองคนอ่อนแอลง และมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ด้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่คนอย่างอัมบริดจ์กลับไม่เป็นอย่างที่ทั้งสองเผชิญผลกระทบ เพราะเธอมีความอำมหิตและเข้มแข็งมากพอที่จะทนทานต่อวิญญาณของฮอร์ครักซ์ แทนที่จะส่งผลเสียต่อคนที่แข็งแกร่ง กลับส่งผลให้เธอแข็งแกร่งมากขึ้นแทน การทำลายฮอร์ครักซ์ ฮอร์ครักซ์จะถูกทำลายก็ต่อเมื่อภาชนะของมันเสียหายจนไม่อาจซ่อมแซมได้เท่านั้น การทำลายฮอร์ครักซ์จะต้องทำลายด้วยวัตถุเวทมนต์หรือคาถาใดก็ตาม ที่ทรงพลังอำนาจมากพอที่จะทำให้ฮอร์ครักซ์ไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้อีก แต่อย่างการใช้ดาบของก็อดริก กริฟฟินดอร์ที่ทรงพลังอานุภาพ เนื่องจากดาบจะซึมซับเอาพลังเข้าสู่ตัวดาบ เพื่อสร้างให้เกิดความทรงพลังในตัวของมันเอง ดังนั้นดาบจึงสามารถทำลายฮอร์ครักซ์ลงได้ และลักษณะที่สำคัญ ผู้ที่จะทำลายมันจำเป็นต้องมีสติ และไม่หลงไปกับสิ่งที่ชิ้นส่วนวิญญาณแสดงออกมา หรือการใช้เขี้ยวของบาซิลิสที่พิษของมันมีอำนาจเวทมนต์รุนแรงมหาศาล ที่จะทำให้ตายได้อย่างรวดเร็ว มีเพียงน้ำตานกฟีนิกซ์เท่านั้นที่จะเยียวยาพิษจากบาซิลิสได้ นั่นทำให้ฮอร์ครักซ์ของโวลเดอมอร์ถูกทำลายลง เพราะพิษของบาซิลิสรุนแรงเกินกว่าที่วิญญาณภายในสมุดบันทึกจะต้านทานหรือซ่อมแซมได้ การที่ฮอร์ครักซ์ในตัวแฮร์รี่ไม่ถูกทำลายไปด้วย ในตอนที่แฮร์รี่โดนเขี้ยวบาซิลิสเข้า ในตอนปี 2 ในห้องแห่งความลับ นั่นก็เพราะน้ำตาของฟอกได้รักษาภาชนะหรือร่างกายของแฮร์รี่ไว้ ทำให้วิญญาณของโวลเดอมอร์ไม่ถูกทำลายไปในครั้งนั้น มักมีคำถามว่าเมื่อฮอร์ครักซ์ถูกทำลาย เจ้าของจะรับรู้ได้หรือไม่ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ผู้มีความรู้ทางศาสตร์มืด ได้อธิบายแก่แฮร์รี่พอตเตอร์ว่า วิญญาณส่วนหนึ่งของเขาถูกพรากจากไปนานแล้ว เขาจึงไม่รู้สึกว่าใครทำอะไรกับฮอร์ครักซ์ของเขา ดังที่เราเห็นได้ชัดว่าโวลเดอมอร์ไม่ได้รับรู้ถึงการที่บันทึกของทอมริดเดิลถูกทำลายลง แต่มารับรู้ภายหลังว่ามันถูกทำลายเมื่อได้ความจริงจากลูเซียส มัลฟอย แต่เขาจะรับรู้ได้ถึงความสูญเสียเสี้ยววิญญาณนั้นได้ตอนที่เขาใกล้จะตาย ทอม มาโวโล ริดเดิลได้กล่าวไว้ว่า เราสามารถแยกวิญญาณได้เพียงครั้งเดียวหรือ จะไม่ดีกว่าหรือถ้าเราจะแยกวิญญาณออกเป็นหลายๆส่วน ผมหมายความว่ายกตัวอย่างนะครับ เลข 7 นี่ไม่ใช่เลขวิเศษที่มีพลังอำนาจที่สุดหรอกหรือ โดยสลักฮอร์นได้ตอบกลับไปว่า เคราเมอริน ทอม 7 แค่คิดว่าจะฆ่าคนหนึ่งคนนี่ยังไม่เลวร้ายพออีกหรือ แล้วอีกอย่างมันเลวร้ายจะแย่อยู่แล้วที่ตัดแบ่งวิญญาณ แต่นี่จะฉีกออกมันเป็น7ส่วน เพราะความเชื่อในเรื่องของเลข 7 ว่าเป็นเลขแห่งเวทมนต์ ตัวเลขที่ทรงพลังอำนาจอย่างยิ่ง โวลเดอมอร์จึงตั้งใจที่จะสร้างฮอร์ครักซ์ให้ได้ 7 ชิ้น บวกกับความชื่นชอบในการสะสมของมีค่าและมีความหมาย เขาจึงเลือกเฟ้นเอาเฉพาะสมบัติที่ทรงคุณค่าที่มีความสำคัญยิ่งเพื่อให้สมเกียรติของตัวเขาเอง ก่อนที่โวลเดอมอร์จะพ่ายแพ้ต่อพลังป้องกันในตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาได้สร้างฮอร์ครักซ์ขึ้นมาทั้งหมด 6 ชิ้น และสร้างให้แฮร์รี่กลายเป็นฮอร์ครักซ์โดยไม่ตั้งใจ ทำให้เขาลุล่วงการทำฮอร์ครักซ์ให้ครบ 7 ชิ้น หมายความว่าเขาจะมีชิ้นส่วนวิญญาณทั้งหมด 8 ส่วน 1 ส่วนคือชิ้นหลัก และอีก 7 ส่วนเก็บรักษาไว้ในฮอร์ครักซ์ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆของฮอร์ครักซ์ ในคลิปต่อไปแล้วก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของฮอร์ครักซ์ทั้งหมด 7 ชิ้น ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ใครเป็นคนทำลายและใช้อะไรในการทำลายฮอร์ครักซ์ รวมถึงรายละเอียดอื่นๆอีกด้วย ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ